โรงเรียนวัดนาวง ตั้งอยู่ตำบลหลักหก บนที่ดินของวัดนาวง โรงเรียนวัดนาวง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และมีคุณลักษณะที่ดีในการเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ การบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนวัดนาวง ขับเคลื่อนโดยใช้ New Work 4S Model โดยมีหลักการสำคัญ Smart Student ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะดังนี้ 1. Skill มีทักษะและสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 2. Moral มีคุณธรรม จริยธรรม เลิศล้ำความเป็นไทย 3. Achievement มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 4. Reading, Writing and Thinking มีทักษะการอ่าน เขียน และคิดวิเคราะห์ 5. Technology ใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ จากหลักการในการพัฒนาผู้เรียน Smart Student เป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 ซึ่งโรงเรียนวัดนาวง มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทางด้านภาษาและการใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ โดยการจัดการเรียนรู้ห้องเรียนภาษาอังกฤษแบบเข้ม Intensive English Programs ที่เป็นการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ตลอดจนสามารถใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของโรงเรียนวัดนาวง มีดังนี้ กิจกรรม Introducing Myself กิจกรรม I am the articles กิจกรรม Let's see what's mine กิจกรรม Can you number กิจกรรม How many of them เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Google Classroom Google Meet โดยรูปแบบการเรียนรู้มีความหลากหลาย ทั้งการเรียนรู้ร่วมกันในชั้นเรียน เรียนรู้แบบแบ่งกลุ่มย่อย และเรียนรู้แบบ one by one นอกจากนี้ยังมีการเสริมแรงและกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยผู้บริหารเข้าไปนิเทศ ติดตาม สร้างขวัญและกำลังใจให้กับครู และให้รางวัลนักเรียนที่เข้าเรียนรู้แบบออนไลน์ เพื่อเน้นให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง นอกจากกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์แล้ว ผู้เรียนยังได้เรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น กระดานอัจฉริยะ ปากกาพูดได้ แฟลชการ์ด มุมส่งเสริมการอ่าน นิทานสองภาษา และอื่น ๆ อีกมากมาย
Hello everyone, welcome back to our English time. กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ คุณครูมีเพลงมาให้นักเรียนฝึกร้องตาม เราไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
Counting from 1 to 10.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
4, 5, 6.
4, 5, 6.
7,
7,
8,
8,
9 and 10.
9 and 10.
Do you know how to count?
Yes, I know. How to count?
Do you know
Do you know
how to count?
How to count? Yes, I know. Yes, I know. How to count. How to count.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
4, 5, 6.
4, 5, 6.
7,
7,
8,
8,
9 and 10.
9 and 10. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 7, 7, 8, 8, 9 and 10. 9 and 10.
โอเคค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราไปฟังเพลงมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเริ่มทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนของเราก่อนนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้นำไปประกอบกับการแต่งประโยคคำถามเรื่องจำนวนนะคะ How many of them? How many of them? นะคะเราจะไปเรียนรู้เรื่องการถามคำถามว่าจำนวนของสิ่งของมีอยู่เท่าไหร่ และไปเรียนเรื่องการตอบคำถามด้วยนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการตอบคำถามอย่างไรหากมีคนอื่นมาถามเรานะคะ ไปที่คำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ sharpener sharpener. And this one, can you tell me what is it? Yes, very good. Table. Table. School bag. School bag. Next one is pen. Pen. Next one. This one is pencil. Good job. Pencil. And this one is ruler. Ruler. Good job. เก่งมากค่ะนักเรียนทีนี้ตอนนี้นะคะเราจะมาดูการถามคำถาม การใช้คำถาม how many are there? How many are there? ตรงที่คุณครูเว้นว่างไว้นักเรียนดูนะคะ ประโยคคำถามเราจะใช้ pattern how many แล้วก็ตามด้วยคำนามนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า noun are there นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำนามคือคำที่มีลักษณะแบบไหน คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์หรือสิ่งของใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นอุปกรณ์การเรียนต่างๆที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นี้นะคะ เหล่านั้นเป็นคำนามนะคะ แล้วทีนี้วิธีการตอบเราจะมีวิธีการตอบคำถามอย่างไร เมื่อประโยคเขาถาม how many จุดจุดจุด are there เราจะมีวิธีการตอบอย่างไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดู เราจะขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า there are there are คำว่า there are นะคะ มีความหมายว่ามี มี แล้วเราจะมีอะไรใช่ไหมคะ เรากลับไปดูที่คำถาม คำถามเขาถามเรื่องจำนวนใช่ไหมคะ ว่าสิ่งของที่เขาต้องการทราบมีจำนวนเท่าไหร่ เมื่อเราตอบเราก็ต้องบอกจำนวนพร้อมกับสิ่งของสิ่งนั้นด้วย เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะคะ นี่คือประโยคตัวอย่างค่ะ ประโยคตัวอย่างของคุณครูมีอยู่ว่า How many pens are there? How many pens are there? นักเรียนลองฝึกพูดตามคุณครูนะคะ How many pens are there? อีกหนึ่งรอบค่ะ How many pens are there?
โอเค ทีนี้เราจะรู้ได้แล้วว่า ประโยคนี้เขาถามถึงจำนวนของปากกาใช่ไหมคะเราจะมีวิธีการตอบอย่างไร เราก่อนอื่นเลยเราไปนับก่อนว่าปากกามีเท่าไหร่นะคะ Let's count the pens together. One, two, three, four. ปากกามีทั้งหมด 4 แท่งนะคะ ดังนั้นเราจะใช้วิธีการตอบโดยใช้ประโยค There are four pens. There are four pens. เก่งมากค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปฝึกพูด Let's play. Are you ready?
Yes.
โอเค พร้อมเราจะเริ่มการสุ่ม คุณครูจะสุ่มว่าใครจะได้ตอบคำถามนะคะคนแรกของเราในวันนี้ได้แก่ How many pencils are there, Bang?
There are two pencils.
โอเค very good. เราจะไปฝึกอ่าน คุณครูมีบทความให้นักเรียนอ่านเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนเช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อ
อ่ะนี้ดูเมื่อวานนี้อันนี้เราเพิ่งอ่านไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใครจำได้บ้างใครจำได้บ้าง ใครบอกคุณครูได้บ้างว่าคำที่ขึ้นต้นเนี่ยเขาอ่านว่ายังไง เมื่อวานนี้เราเพิ่งเรียนประโยคนี้ไป There are
Are
three boys.
Boy.
Boys หมายถึงอะไรคะ boys boys หมายถึงเด็กผู้
ชาย
ชาย boys หมายถึงเด็กผู้ชาย แล้วเห็นไหมเขาบอกว่า three boys ใช่ไหมคำว่า boys เขาก็เติมตัว s ลงไปด้วย in the living room. Living room คือห้อง
ของเล่นเล่น
ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นนะคะ โอเค ต่อไปอ่านตาม There are three books
There are three books
on the floor.
On the floor.
There are two chairs
There are
in the living room.
There are two pictures
There are
on the wall.
On
คุณครูจะแบ่งเป็นสองกลุ่มทีนี้เรามาดูว่าสองกลุ่มนี้จะแข่งกันทำอะไร
ครูจะให้นักเรียนเล่นเกมแข่งเปิดไมค์ตอบคำถามนะคะ โดยสมาชิกกลุ่มใดเปิดไมค์ได้ก่อน กลุ่มนั้นจะมีสิทธิ์ตอบคำถามก่อนนะคะ แล้วก็ได้คะแนนไปหากนักเรียนตอบคำถามถูกนะคะ
อาจรบกวนทุกคนปิดไมค์ด้วยค่ะ
ครับ
โอเค ตอนนี้ทุกคนปิดไมค์พร้อม ถ้า teacher นับ one เมื่อไหร่ทุกคนถึงจะกดเปิดไมค์ได้นะคะ โอเค ready เตรียมมือดีๆ three two one น้องทานทานเปิดก่อนทานเปิดก่อนทานเปิดได้คนแรกดังนั้นกลุ่มที่หนึ่งจะเป็นคนตอบคำถามนะคะ คุณครูจะให้ทันเลือกว่าทันจะเลือกให้เพื่อนช่วยตอบในบทความไหน บทความที่หนึ่งสองหรือว่าสามคะ
ที่หนึ่ง
บทความที่หนึ่งค่ะให้ช่วยกันตอบนะคะคำถามที่หนึ่งค่ะ คุณครูถามว่า How many boys are there? How many boys are there?
Three. Three.
Three อะไรด้วย
There are three boys.
โอเค เก่งมาก There are three boys รับไปแล้วหนึ่งคะแนน ต่อไป ทีนี้เรามาดูบทความต่อไปใครจะเป็นคนเลือก หรือเราควรจะสลับให้กลุ่มที่สองตอบดีไหม หรือไงดี ไม่เหรออ๋อไม่ โอเคถ้าไม่งั้นก็ทุกคนก็ปิดไมค์อีกหนึ่งครั้งค่ะ ปิดไมค์อีกหนึ่งครั้งค่ะ ถ้ากลุ่มที่สองอยากจะตอบคำถามสมาชิกของกลุ่มที่สองจะต้องเร็วกว่านี้นะคะ โอเค ทีนี้คำถามในบทความที่สองครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ five four three two one ก๊อตก๊อตเมื่อกี้ก๊อตเปิดก่อนก๊อตเป็นกลุ่มอะไรก๊อตกลุ่มไหนครับ
สองครับ
ก๊อตกลุ่มสองดังนั้นกลุ่มที่หนึ่งปิดไมค์นะคะ ให้กลุ่มที่สองเป็นคนตอบคำถามแรกจากบทความนี้นะคะ ถามว่า How many color pencils are there? How many color pencils are there? ตอบว่า There Three color pencil ใช่ไหมถูกต้อง บทความสุดท้าย กลุ่มที่หนึ่งหรือกลุ่มที่สองจะได้เป็นคนตอบคำถาม บทความสุดท้าย ready?
Yes.
Ready แล้วก็ปิดไมค์ Yes แล้วก็ turn off your microphone. Eva, turn off your microphone. Yes, thank you. Okay, four, three, one. เปิดพร้อมกันเลยอ่ะ เอวาเปิดก่อน เมื่อกี้นี้เอวากดได้ก่อน เอวาอยู่กลุ่มที่หนึ่งอ่ะ กลุ่มที่สองปิดไมค์กลุ่มที่หนึ่งตอบคำถามค่ะ คำถามแรก How many bears are there? How many bears are there?
There
There are
three.
Three. เขาคือใคร เขาคือใคร สิ่งนี้เขาเรียกว่า bear เอาใหม่ There are three bears.
There are.
โอเค There are three bears. ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ฝึกอ่านข้อความแล้วก็ฝึกตอบคำถามไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นการทบทวนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์ของบทเรียนเราก็คือเรื่อง School Things นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ใบงานนะคะ ไปให้นักเรียนในกลุ่มแล้ว เดี๋ยวนักเรียนก็คลิกที่ลิงก์เพื่อเข้าไปทำใบงานได้เลยนะคะ หลังจากทำเสร็จนะคะ ให้นักเรียน screenshot นะคะ แคปหน้าจอเพื่อส่งรูปคะแนนให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้เรื่องของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครมีคำถามสงสัยอะไรไหมคะ ถ้าไม่มีคำถาม ก็ thank you everyone and see you next time. Bye bye.
ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของโรงเรียนวัดนาวง 1. นักเรียนมีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นร้อยละ 95 จากผลที่เกิดขึ้นสามารถสรุปได้ว่า การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการตัดสินการประกวด ครูต้นแบบการจัดการเรียนที่สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 เป็นอย่างสูงค่ะ